สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่สิบเรื่องช้อนกลางสร้างสุขภาพอ่านะคะเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับอาหารการกินอ่าอาหารการกินนะคะอ่าช้อนกลางสร้างสุขภาพเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอ่าในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้อ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการใช้ คำอ่าอธิบายและฝึกใช้คำอ่าหน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะอ่าให้นักเรียนเปิดทักษะภาษาหน้าเก้าสิบเอ็ดให้นักเรียนทำข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตรงนี้นะคะอ่าเติมตัวอักษรในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายเติมตัวอักษรอ่ามีคำมาให้มีช่องว่างมาให้มีพยัญชนะบางตัวมาให้เติมตัวอักษรพยัญชนะหรือสระนะคะลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะคำทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเนื้อเรื่องของบทที่สิบทั้งนั้นนะคะอ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งอ่าคำว่ามีขีดมาให้มียอยักษ์ออ่างยอยักษ์อ่ามาให้ก็คือ คำนี้ก็คือคำว่าทยอยทยอยนะคะอ่าต่อมาคำนี้ อ่าตออะตะแล้วก็ขีดสองขีดแล้วก็สระอะก็เติมอันนี้ก็คือตะกะอ่าตะกระคืออาการการรับประทานอาหารที่ไม่สุภาพอะไรประมาณนั้นนะคะต่อมาคำนี้อ่าเห็นรู้เห็นปุ๊บรู้ปั๊บแต่เติมให้ถูกนะคะคำว่ากีตาอ่าเติม ประมาณนี้และที่เหลือนักเรียนไปเติมนะคะ ต่อมาหน้านี้หน้าเก้าสิบสอง หน้าเก้าสิบสอง แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้อ่าแต่งประโยคนะคะ จากคำต่อไปนี้อ่ามีหนึ่งคำว่าเกียรติสองโรแมนติกสามเอ็กซเรย์อ่าสี่ผะอืดผะอมห้าสาธารณสุขอ่านะคะแต่งประโยคเกียรติก็คือการได้รับอ่าการได้รับคำเชิญที่เป็นสิ่งดีนะคะความหมายของมันส่วนโรแมนติกก็คือ เกี่ยวกับการรักใคร่อ่าแสดงความรักอ่าบรรยากาศที่ดีโรแมนติกอ่าต่อไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ก็คือการ รักษาวินิจฉัยของทางการแพทย์นะคะต่อมาพระอืดพระอมพระอืดพระอมนี่ก็คืออาการอาการแสดงอาการคลื่นไส้อ่าอยากอาเจียนอะไรประมาณนั้นอ่า สาธารณสุข สาธารณสุขเป็นชื่อกระทรวง อ่าที่มีอำนาจในการเกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ สาธารณสุขนี่คือกระทรวงที่มีอำนาจเกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยค ครูไม่ได้แต่งให้ดูนะ ต่อมาข้อสามตรงนี้เอา เมนูอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เมนูอาหารเยอะเลย สมมุติอ่าสมมุตินักเรียนเป็นเจ้าของร้าน อยากจะจัด รายการอาหารต่อไปนี้ โอ้โห มันสเปะสปะไปหมด ให้นักเรียนมาจัด อาหารพวกนี้เข้าหมวดหมู่ อ่า เข้าหมวดหมู่ก็คือมีหมวดหมู่ เรียกน้ำย่อย อาหารว่างเรียกน้ำย่อย อ่า แล้วก็หมวดหมู่กับข้าว กับข้าวแสนอร่อย อ่า ตบท้ายด้วยขนมหวาน อ่า แล้วก็ผลไม้ระรานด้วยผลไม้นะคะ ให้เอามาแยก อ่า ให้เอามาแยก ให้เอามาแยก อ่า อาหารเรียกน้ำย่อย อ่า ดูไปทีละตัว ดูไปทีละคำ อ่า ดูไปทีละคำนะคะ อ่า อย่างเช่น อ่า ปลาช่อนลุยสวน อ่า ปลาช่อนลุยสวนนี่น่าจะเป็นอาหารประเภทไหนคะ กับข้าวนักเรียนก็มาเขียน ปลาช่อนลุยสวน อ่า นะคะ แล้วก็พอเขียนเสร็จแล้วก็กากบาททิ้งไป เดี๋ยวจะสับสน อ่า ต่อมา ซุปหูฉลาม อ่า อันนี้อ่านว่าซุปหูฉลาม ซุปหูฉลามนี่น่าจะเป็นอาหารประเภทไหน อ่า เป็นกับข้าว นักเรียนก็มาเขียนซุปหูฉลาม อ่า นะคะ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ ต่อมาอีกคำหนึ่ง อ่า คำหนึ่ง อีกคำนี้อ่านว่า อ่า แห่กึ๋น แห่กึ๋น อ่า แห่กึ๋นนี่เป็นอาหารประเภทไหน แห่กึ๋น อ่า แห่กึ๋นนี่เป็นอาหาร เรียกน้ำย่อย อ่า นักเรียนก็เขียนแห่ กึ๋น อ่า อาหารเรียกน้ำย่อยคืออาหารที่ไม่หนักท้องมาก อ่า นะคะ ต่อมา อ่า ปลาราดพริกสามรส อ่า ปลาราดพริกสามรสก็น่าจะเป็น กับข้าว อ่า ก็เขียนว่าปลาราดพริก อ่า สามรส อ่า นะคะ อ่า ต่อมา อ่า มีอะไรอีก หมูหัน อ่า หมูหันนี่ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ก็ต้องเป็น อ่า กับข้าว อ่า อ่านะคะ อ่า ข้าวแช่ ข้าวแช่ ต่อมาคำว่า ข้าวแช่ ข้าวแช่เป็นอะไรคะ ข้าวแช่เป็นอาหารย่อย อ่า เรียกน้ำย่อย อ่า ก็เขียนข้าว แช่ อ่า นี่นะคะ อ่า มีอะไรอีก แตงโม แตงโมก็ คืออะไร ผลไม้เลย ก็เขียนว่าแตงโม อ่า แตงโมเขียนตรงนี้นะคะ แตงโมชมพู่สับปะรดฝรั่ง อ่า นี่เป็นผลไม้หมดเลย เอามาเขียนได้เลย ต่อมาสลัด แกงไก่ อ่า หาขนมหวานดิคะ ในนี้ขนมหวาน อ่า อะไรที่ควรจะเป็นขนมหวาน อ่า นะคะ ขนมหวานนี่ กล้วยแขก กล้วยแขก ร้านนี้มีขายกล้วยแขกด้วย อ่า กล้วยแขก อะไรอีกต่อจากกล้วยแขก ก็เป็น ไอศกรีม อย่าลืมนะคะ เขียนคำไหนเสร็จแล้วก็ขีดทิ้งนะคะ เดี๋ยวมันจะสับสน ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็นักเรียนก็ไปใช้วิจารณญาณหาหาดูเอานะคะ ต่อมาข้อนี้ ข้อนี้ข้อสาม เรื่องการฝึกใช้ภาษานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่อไปนี้ เขียนคำอ่าน อ่า เขียนคำอ่านเขามีคำเขามีคำมาให้และให้นักเรียนเขียนคำอ่าน อย่างเช่นข้อหนึ่งกีตาร์อ่านว่ากีตาร์ บุฟเฟ่เวลาเขียนคำอ่าน ตัวสะกดต้องตรงตามมาตรานะคะ อย่างเช่นคำว่าบุฟเฟ่อ่านว่าบุฟเฟ่บออุ บอบุฟอ่าบุฟบุฟเฟ่มาตราอ่า บุฟเฟ่เฟ่ อ่าบุฟเฟ่นะคะ ประมาณนี้อ่า ต่อมา เปิดหน้าต่อมา อ่ามันมีแปดข้อนะคะ หน้านี้หน้าต่อมาข้อนี้ เขียนคำจากภาพแล้วนำไปแต่งประโยคอ่าเขียนคำจากภาพแล้วนำไปแต่งประโยค ภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ดูให้ไปเดี๋ยวครูจะเขียนคำรูปภาพให้และที่เหลือให้นักเรียนแต่งประโยคเองนะคะอ้าวข้อหนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เครื่องบินหรือเปล่า เครื่องบินมีใบพัดแบบนี้ไหมอ่าเครื่องบินไม่มีใบพัดแบบนี้ ถ้าเป็น พาหนะที่มีใบพัดแบบนี้เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์เฮลิ คอปเตอร์อ่า นะคะแล้วก็เอามาแต่งประโยค เอาคำนี้มาแต่งประโยคอ่าอย่างเช่น น้องชาย ชอบ เล่น เฮลิคอปเตอร์อ่า บังคับ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อมารูปนี้ รูปนี้ อ่า เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง อ่า เป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีอันนี้เรียกว่า เปียโน อ่า นะคะ นักเรียนก็ไปแต่งประโยคเอานะคะ อ่า อันนี้ขนม ขนมอะไรคะ ขนมเค้ก อ่า นะคะ อ่า ขนมเค้ก ต่อมา อันนี้ อ่า อุปกรณ์กีฬา อ่า เห็นเป็นรูปอุปกรณ์กีฬาชนิดไหน อ่า ไม้แบตเปล่า มีลูกกลมๆอย่างนี้ อ่า แสดงว่าเป็น เทนนิส อืม ต่อมา อันนี้รูปนี้ อ่า เป็นพวงมาลัยเปล่า มองเห็นเป็นรูปอะไร อ่า เป็นอุปกรณ์การแต่งกายของผู้ชาย อ่า นะคะ เนคไท อ่า เนคไท อ่า เขียนไป ที่เหลือให้นักเรียนไปแต่งประโยคเองนะคะ อ่า นะคะ ต่อมา หน้า เก้าสิบห้า อ่า เก้าสิบห้า เยอะเลยนะคะ สั่งเยอะเลย ยาวยาว อ่า หน้า เก้าสิบห้า ให้เขียนแผนภาพความคิดหัวข้อเรื่องตับอักเสบ อันนี้เป็นบทอ่านเสริมท้ายบทที่สิบของเรานะคะ เรื่องไวรัสตับอักเสบนะคะ ชื่อโรคชนิดหนึ่ง ให้นักเรียนเขียนแผนภาพนะคะ อ่า แผนภาพเรื่องไวรัสตับอักเสบภัยเงียบของประชาชน อ่า นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแผนภาพความคิดมีลูกศร อ่า เชื้อโรค มีเชื้อโรค มีสาเหตุของโรค แล้วก็แนวคิดหรือแนวทางเพื่อแก้ปัญหา การลดจำนวนผู้ป่วย แล้วก็อาการของโรค อ่า เชื้อโรคอันนี้เกิดจากอะไรคะ ไวรัสตับอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส อ่า เกิด จาก การ ติดเชื้อ ไวรัส อ่า นะคะ เกิด เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง อ่า โดยสาเหตุการเกิดเนี่ย เกิดจากผ่านทาง อ่า ติดต่อทาง เลือด อ่า ติดต่อทาง เลือดนะคะ อืม ทางเลือด น้ำลาย อ่า น้ำลาย อ่า นะคะ ทางเลือด ทางน้ำลาย ทาง เพศสัมพันธ์ อ่า เพศสัมพันธ์ อ่าทางเพศสัมพันธ์นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งคือจากแม่สู่ลูกอ่านะคะ จากแม่สู่ลูกอ่าเชื้อไวรัสอันนี้ตัวนี้ไวรัสตับอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่จะติดกันทางเลือดทางน้ำลายทางเพศสัมพันธ์แล้วก็จากแม่สู่ลูกอ่า แนวคิดอ่ามาดูตรงนี้บ้างแนวคิดแนวคิดในการแก้ปัญหาแก้ปัญหาถ้าจะไม่ให้ติดโรคนี้อ่าทางเลือดทางน้ำลายอย่างแรกเลยก็คือ อะไรคะควรล้างมือ อ่าควรล้างมือ ก่อนรับประทานอาหาร ก่อนรับประทานอาหาร อ่า แล้วก็ วิธีป้องกันอีกก็คือใช้ช้อนกลางอ่า ใช้ช้อนกลาง ในการตักอาหาร อ่านะคะอ่าใช้ช้อนกลางในการตักอาหารไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกันอ่าไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน อ่าและที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ฉีดวัคซีนป้องกัน อ่านะคะนี่นี่คือการป้องกันทำไม่ให้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบไม่ว่าอะไรอ่าก่อนก่อนรับประทานอาหารก็ต้องล้างมืออ่าใช้ช้อนกลางไม่กินของร่วมกันไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกันอ่าการลดจำนวนผู้ป่วยเพื่อช่วยเศรษฐกิจชาติอันนี้ทำไงคะ อ่า ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษา อ่า อันนี้แทบจะเฉลยทั้งหมดเลยนะคะอ่า ช่วยลดค่าใช้จ่าย ในการ รักษา เพราะถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วการรักษาจะต้องเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องอ่าจนกว่าจะหายนะคะใช้เวลานานจนกว่าจะหายอ้าวและอาการของโรคล่ะคะอาการของโรคนี้จะมีอาการอะไรบ้างอ่าอาการของโรคนี้ก็จะมี ปวดเมื่อยอ่าปวดเมื่อยตามตัวปวดเมื่อย ปวดเมื่อยตามตัว อ่า มีไข้อ่านะคะมีไข้อ่อนเพลีย อ่อนเพลีย เบื่ออาหารอ่า เบื่ออาหารตัวเหลืองตาเหลืองอ่าประมาณนี้หลายอาการอ่า อืม อ่าคลื่นไส้อาเจียน อ่าคลื่นไส้อาเจียนอ่าประมาณนี้ หลายอย่างปวดท้อง อ่า บริเวณชายโครงขวาอ่า อ่านี่คืออาการของโรคนี้ อันนี้ครูก็แทบจะเฉลยทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ให้นักเรียนไปคิดเพิ่มบ้างก็ได้นะคะ หน้านี้ต่อมาหน้า หน้าสุดท้ายแล้ว หน้าสุดท้ายหน้า เก้าสิบหก นะคะ การเขียนปฏิเสธอ่าการเขียนปฏิเสธเรื่องอย่างสุภาพอ่าและหาเหตุผลสนับสนุนด้วยอ่าเราจะปฏิเสธคน เราก็ต้องหาเหตุผลสนับสนุนด้วยอ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งอ่าตัวอย่างเขาบอกว่า คนแปลกหน้าชวนขึ้นรถยนต์เพื่อพาไปส่งบ้านอ่าคนแปลกหน้าชวนขึ้นรถยนต์เพื่อพาไปส่งบ้าน ไปกับเขาได้เลยไหมคะอ่าไปไม่ได้ก็นี่ก็เราก็ต้องมีการปฏิเสธที่สุภาพเรียบร้อยอ่านะคะ แล้วหาเหตุผลมาบอกอ่าคุณพ่อกำลังจะมารับค่ะ ตอนนี้ท่านใกล้ถึงแล้วอะไรก็ปฏิเสธไป อ่าอย่างข้อหนึ่ง เพื่อนขอยืมสตังค์ไปเล่นเกมอ่าไปเล่นเกมนะคะ ไม่ได้ไปกินขนมอ่าถ้าไปกินขนมเราก็จะให้ แต่นี่เพื่อนขอยืมสตังค์ไปเล่นเกม เรามีวิธีปฏิเสธเพื่อนอ่าเราลองปฏิเสธเพื่อนสิอ่า เป็นไง ขอโทษด้วยนะอ่าประมาณนี้ ไม่ใช่บุมบาม พูดจาไม่สุภาพกับเขาอ่าขอโทษด้วยนะอ่าเราให้ยืมไม่ได้อ่า เราให้ยืม ไม่ได้ เพราะเรามีเงินพอดีซื้อข้าวกลางวันอ่าประมาณนี้ เพราะเรามีเงิน พอดี ที่ จะซื้อข้าวกลางวันอ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะคะอ่านักเรียนก็ ดูเอานะคะว่า คำไหนที่ควรปฏิเสธที่มันสุภาพอ่ามีวันนี้ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ จากหน้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะคะ หลายหน้านะคะอ่าแบบฝึกหัดก็มีหลายหน้าเลยอ่าแต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ ให้นักเรียนศึกษาจาก หนังสือภาษาพาทีอ่าเดี๋ยวเราก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ